ถ้าสี่เป็นแบบซ้ำถ้าสามเป็นแบบเปลี่ยน
สี่ตลอดเลยเหรอ
อ่ะถ่ายถ่ายวิดีโอนะ ตะกี้ลืมตอนอวยพรลืมถ่าย
ขอสี่หรือสามเท่านั้นนะครับ
ไม่เห็นละมั้ง
สองครับ
มืดแต่มันเห็นหรือ
ไม่ได้
ฮะเห็น
ไม่เป็นไร ไม่ได้หนึ่งแสนแต่
ขอเห็นสิ
เอาอวยพรใหม่ดิแม่อ่ะ
ไปลุ้นครึ่งแสนแทน
อ่ะถ่ายวิดีโออ่ะถ่ายวิดีโอแม่
แม้ว่าจะทำมาลุ้นเงินแสน แต่ว่ามีโอกาสคว้าครึ่งแสนให้โฟกัสกลับบ้านไป
อ่ะ ดังๆแม่พูดดัง
อ่ะ
แทนนะครับ
ร่ำให้รวยให้อยู่เย็นเป็นสุข
ซึ่งในหลักร้อยและหลักพันพี่เท่งก็ทำได้ไม่เลว
คนนี้กูรวยกี่ล้านแม่เพิ่มอีกล้านเป็นกี่ล้านแล้วตะกี้สอง
สองล้าน
ไปลุ้นในหลักหมื่นกันต่อเลยครับ
สองล้าน <laughs> อ้าวว่าวิตาบ้างอ่ะ
สาธุเออ
คนนี้คนนี้ได้สักสามล้านบ้างแม่อ่ะลองเนี่ย
เอาแม่ตีหัว
อ่ะแม่ คนนี้กี่ล้านอ่ะให้ ให้ร่ำให้อะไร
ให้ร่ำให้รวย
สุขภาพเป็นไง
สุขภาพแข็งแรง
อ่ารวยรวยกี่ล้านดี
คนเป็นมอเตอร์ไซค์
แม่รวยกี่
สองล้าน
สองล้าน
เท่าเดิมเท่าเดิม
<laughs>
ขอสี่ขอห้านะครับ
ขอหวยก็ไม่ให้ใช่ไหม
สองโอเค
อ่าวันนี้กลับจากบางนาคมาเยี่ยมแวะ
ขาวเลยเนี่ย
พี่ตุลกับพี่ตาไปบางนาคมาแวะมาเยี่ยมยายโยงนะวันนี้
ยี่สิบสี่บาท
มาก็ทันดูไลอันพอดี
ได้สองสองหมื่นกว่าก็ยังดีอ่ะ
ทันดูไลอัน อืม
ฮ่าใจคว่ำหมดเลยนะครับพี่เท่งเกือบได้ศูนย์ไปแล้วนะครับ
อืม ทันดูไลอัน
ยังถือว่าโชคชะตาก็ยังเข้าข้างอยู่บ้างทำให้ตอนนี้สมหวังเงินสั่งได้มอบเงินรางวัลเติมฝัน
อ่า
ต่อยอดความหวังให้เป็นจริงจำนวนทั้งสิ้นเจ็ด
เออ กี่แสน
อืม
แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบสาม
เจ็ดแสนแล้ว
บาททะลุเจ็ดแสนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
คันที่ยี่สิบอ่ะ
อืม
ถือว่ารวดเร็วมากๆ ซึ่ง
เออ
เพราะ
ในสัปดาห์หน้าโฟกัสจะรักษาแชมป์ต่อไปได้หรือไม่ต้องติดตาม
อ่าวันนี้วัน
และต้องขอย้ำอีกครั้งนะครับ กับมหรสพวัฒนธรรมอารมณ์ดีสุดยิ่งใหญ่แห่งปี
วันที่ยี่สิบแปดนะแม่วันนี้วันเฉลิมพระชนมพรรษา
คอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงตอนที่เจ็ด
รัชกาลที่สิบแล้ววันนี้อืม
ชีพจรลงเท้า
รัชกาลที่สิบ รัชกาลที่สิบ
ในวันที่สิบสองถึงสิบสี่ สิงหาคม
อืม
เขาชื่ออะไรนะแม่รู้
นี้ณโรงละครเคแบงค์ สยามพิฆเนศชั้น
นะเขาชื่ออะไรรู้ไหมรัชกาลที่สิบ
เจ็ดสยามสแควร์วัน เปิดจองบัตรแล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
วชิราลงกรณ์
หรือโทร ศูนย์สอง
อ่า
สองหกสอง
อ้าวสองนาที